กระบวนการสอนนี่ก็สำคัญนะครับ อย่างที่บอกความรู้ไม่สามารถส่งผ่านเหมือนส่งวัสดุภัณฑ์นะครับจากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งแต่ต้องมีการตีความหมายให้ตระหนักถึงความรู้และนำความรู้นั้นมาคิดวิเคราะห์นะครับคิดใหม่ด้วยใจเปิดกว้าง การสอนที่เกิดผลคือ นำทางให้นักเรียนรู้จักคิดได้เอง รู้จักคิดได้เอง นะครับ อันนี้ถ้าเราไปสอนชาวบ้านเนี่ยอาจจะยากสักนิดหนึ่งมันท้าทาย เพราะชาวบ้านไม่ได้ถูกฝึกให้คิด แต่ถ้าเราไปสอนคนที่ถูกฝึกในเรื่องความคิดเช่นพวกนักศึกษาในมหาวิทยาลัยพวกที่มีการศึกษาระดับสูงหน่อยที่สมองถูกเทรนในเรื่องการวิเคราะห์การคิดหาเหตุผลแล้วอันนี้อาจจะง่ายและเขาอาจจะชอบแบบนี้ ก็อาจจะชอบแบบนี้แต่ชาวบ้านไม่ชอบแบบนี้เพราะว่าสมองเขาไม่ได้ถูกฝึกให้คิดแบบนี้นะครับเพราะก็แล้วแต่แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่กฎกระบวนของการสอนไม่ว่าจะระดับใดก็ตามเราก็ต้องสอนให้แม้แต่กระทั่งระดับชาวบ้านก็ต้องสอนให้เขารู้จักคิด เพราะว่าบัญญัติข้อหนึ่งของพระคัมภีร์ที่บอกรักพระเจ้าสุดความคิด ต้องให้เขารู้จักพัฒนาความคิด พระเจ้าสร้างสมองที่มีมันให้เราเพราะฉะนั้น ไม่ใช่มีแต่ขี้เลื่อยดังนั้นเราต้องให้เขาพัฒนานะฮะมันสมองขึ้นมาให้เขาใช้นะ ให้เกิดประโยชน์นะชาวบ้านนะครับโดยทั่วไปเราก็สอนให้เขาคิดได้นะครับเขาคิดได้ในระดับของเขานะ เพราะฉะนั้นกฎการสอนเนี่ยสร้างความตื่นเต้นในการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นกับนักเรียน ทำให้เขากระตือร้นที่จะแสวงหาความจริงหาคำตอบให้กับตนเองต้องปลุกใจนักเรียนให้ตื่นเต้น ขึ้นทำให้นักเรียนคิด นะเพราะกระตุ้นความคิดท้าทายความคิดนะ แล้วก็ตั้งคำถามให้เขาคิดอันนี้คือสิ่งที่พระเยซูก็ ใช้กับพวกสาวกนะครับให้เขาคิดจะทำยังไง มีอยู่ตอนหนึ่งผมแค่อันดูนี่คงจะคิดจนหัวหมุนเลยนะ เนี่ยพระเยซูบอกเขาพวกท่านก็เลี้ยงเขาแล้วกันนะผู้ชาย 5,000 คนมึนเลยจะเลี้ยงไง คิดกันคิดบอกโอ้โหไม่ได้หรอกอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นอันนี้มันกระตุ้นไงหลังจากนั้นพระเยซูบอกโอเคจัดการ มันเราต้อง ท้าทายนะครับ ให้คิดนะ ปรัชญาของกฎนี้นะครับความรู้อันถาวรและดีที่สุดคือความรู้ที่คนคนนั้นคิดค้นได้เองอันนี้จริงนะครับอะไรที่เราคิดค้นได้เองเราเจอเองเนี่ยเราจะจำไม่ลืม อะไรที่เราฟังคนอื่นบอกเนี่ยมันลืมง่ายแต่ที่เราเจอด้วยตัวเราเอง ไม่ลืม ฟังประสบการณ์คนอื่นอาจจะลืมแต่ประสบการณ์ที่เกิดกับตัวเราเองเนี่ยไม่ลืม ไม่รู้มันจำจนวันตายนะครับครูมีหน้าที่สร้างสถานการณ์อันเหมาะแก่การเรียนรู้ด้วยตนเองของนักเรียนดังนั้นการสอนที่แท้จริงจึงไม่ใช่เป็นเพียงการให้ความรู้แต่เป็นการกระตุ้นให้นักเรียนแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง นี่ท้าทายมากนะครับและนี่คือกระบวนการสอนไงสอนให้รู้จักคิดสอนให้มีใจหิวกระหายอยากจะรู้มากขึ้น นะฮะสอนจนกระทั่งเขารู้สึกว่าเขายังรู้เพียงนิดเดียวยังมีความรู้อีกเยอะที่เขาควรจะเรียนรู้มากขึ้นนะครับ จุดหมายหลักของการศึกษาคือการรับความรู้ความคิดต่างๆเพื่อพัฒนาทักษะและความสามารถของตนเองนะครับ พัฒนาการเรียนรู้นะครับความมั่นใจในความสามารถของตนเองเป็นเงื่อนไขสำคัญของการลงมือใช้ทักษะเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จเพราะการเรียนรู้เนี่ยมันสร้างความมั่นใจ นั้นในหลักการหลายคริสตจักรเนี่ยเราพลาดก็คือว่าเราไม่เอาคนมาฝึกมาอบรมมาทำความเข้าใจ ก่อนที่เขาจะไปสู่การรับใช้ นะครับเราเห็นใครร้อนรนแล้วก็ แต่งตั้งเขาไปรับใช้เลยเขาก็โอ้โหขึ้นเวทีแบบมวยวัดนะครับ ตัดเต็มที่เลยไม่รู้อะไรทั้งสิ้นนะครับเหวี่ยงกันอุตลุดไปหมดเรานิยมแบบนี้มันง่ายดีนะครับ เหมือนที่ผมโดนทำมาแล้วนะครับอาจารย์เห็นว่าร้อนรนมากเด็กคนนี้โยนหนังสือให้เล่มหนึ่งไปสอนเด็กนะฮะ คำใหญ่นะครับสอนเด็ก สมัยก่อนจะทำอย่างนั้นแต่ว่าปัจจุบันไม่ควรจะทำอย่างนั้นนะเราควรจะมีการเตรียมนะเตรียม ความรู้ความเข้าใจนะทักษะพื้นฐานเพื่อให้มีความมั่นใจในการที่จะลงมือปฏิบัตินะครับ ก็บอกว่าเพื่อจะสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นนะถ้านักเรียนฟังการสอนเพียงอย่างเดียวโดยปราศจากการเรียนรู้ด้วยตัวเองปราศจากการลงมือทำด้วยตัวเองเนี่ยก็เหมือนเด็กที่ถูกป้อนจนอ้วนแต่ไม่ได้ออกกำลัง เราปกติก็เลี้ยงลูกแบบเขาเรียก over protect นะเราเป็นห่วงลูก ถูกป่ะ บางคนเขาบอกแหมถ้าลูกอยู่กับเขานะไม่โตแน่นอนเลยส่งไปเมืองนอก กลับมาเป็นผู้ใหญ่เลยนะครับ ไม่ชอบ อยู่บ้านนะครับทำอาหารไม่เป็นซักเสื้อไม่เป็นเดินทางไม่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างพอไปอยู่เมืองนอกนะครับ 2-3 ปีกลับมาเป็นไง ทำอาหารเองได้ซักผ้าเองได้ไปไหนมาไหนเองได้เพราะอะไรครับ เพราะ ถ้าทำเองไม่ได้ก็ตายนะเพื่อความอยู่รอดก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ทำนะครับ เจียวไข่ครั้งแรกก็ไหม้นะฮะ หุงข้าวครั้งแรกก็เป็นข้าวสามกษัตริย์นะทั้งดิบทั้งไหม้นะทั้งอะไรต่างก็ต้องทำไปนะฮะต้องกินไปต้องลองไป จนในที่สุดก็ได้เกิดการเรียนรู้เกิดประสบการณ์เกิดทักษะนะอันนี้ก็ การสอนเนี่ยบางทีเรามีกิจกรรมมีอะไรอย่างให้ลงมือทำ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่ที่จริงการเรียนรู้การสอนหลายอย่างเนี่ยเราจะมีสอนอบรมเรื่องพี่เลี้ยงระดับหนึ่งเราจึงต้องมีภาคปฏิบัติไงออกไปเป็นพยานออกไปประกาศต่างๆเพราะการเรียนรู้บางอย่างต้องลงมือทำ ต้องลงมือทำนะเป็นทักษะชีวิตในการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตนะต้องลงมือทำ เหมือนกันการเรียนรู้หลายอย่างนะครับที่เขาสอนกันเนี่ยต้องมีการลงมือทำด้วยเช่นสอนเปียโนเนี่ยต้องลงมือทำไหม สอนว่ายน้ำ สอนว่ายน้ำโดยไม่ต้องลงไปในสระน้ำเป็นไง ว่ายน้ำไม่เป็นนะเปิดคอร์สสอนว่ายน้ำทางไกลนะ สอนว่ายน้ำทางไกลนะครับ สอนการขับรถทางไกลนะฮะ บทเรียนทางไกลสอนอะไรวิธีขับรถยนต์นะ มีหวังเจ๊งแน่นอนนะไม่มีใครเรียนเพราะฉะนั้นหลายหลายอย่างนะครับมันเป็นการเรียนที่ต้องลงมือปฏิบัตินะครับอันนี้คือกระบวนการสอนเห็นไหมครับกระบวนการสอนเราต้องออกแบบนะครับหลักสูตรออกแบบอะไรที่เป็น ทฤษฎีโอเคเราก็สอนในทฤษฎีแต่ทฤษฎีอย่างเดียวพอไหมไม่พอต้องมีภาคปฏิบัติคู่กันไปเพื่อให้ทฤษฎีมันออกผลเป็นทักษะการลงมือปฏิบัติพวกเหล่านี้คือกระบวนการสอน นะกระบวนการสอน นะที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับเรียนรู้ แต่ส่วนใหญ่คริสเตียนศึกษาเนี่ยที่เราจัดหลักสูตรเนี่ยเรามักจะมุ่งเน้นในเรื่องของความรู้การถ่ายทอดความรู้ นะความถามว่าการถ่ายทอดความรู้สำคัญไหมสำคัญเหมือนกันมันเป็นการพัฒนาด้านสมองนะครับ อันนี้ก็สำคัญ แต่ว่าการเติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณมันมีพัฒนาด้านลงมือปฏิบัติทักษะด้วยส่วนนี้เนี่ยมักจะเป็นบทเรียนที่นำไปในหมวดของการพัฒนาผู้นำนะครับการฝึกพัฒนา อบรมการเป็นพี่เลี้ยงการเป็นพยานการนำกลุ่มเซลล์นะ นมัสการพระเจ้าการเล่นดนตรีการให้คำปรึกษาเรื่องบำบัดภายในเรื่องขับผีเรื่องวางมือรักษาโรคพวกนี้ที่ผมพูดเนี่ยเป็นลงมือปฏิบัติทั้งนั้นนะมันไม่ใช่ทฤษฎีเท่านั้นที่เรียนรู้ ก็เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าในปรัชญาการสอนและการเรียนรู้ในแต่ละแขนงแต่ละวิชาที่เราเรียนเนี่ย มันเน้นหนักด้านไหนนะครับ จุดคืออะไรมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ คนที่เป็นครูสอนเนี่ยจะต้องรู้ว่าโอเค บทเรียนนี้เป้าหมายคืออะไรนะปรัชญาของบทเรียนนี้ที่เขาเตรียมมาเพื่ออะไร หลังจากนั้นเราก็จัดกระบวนการสอนเพื่อให้บรรลุตรงนั้นนะครับไม่ใช่ทุกวิชาที่เราสอนมุ่งเน้นในเรื่องของทักษะหรือการลงมือปฏิบัติแต่ก็ไม่ใช่ทุกบทเรียนที่จะเน้นเรื่องความรู้ในสมองเท่านั้นนะครับที่ เขาจะได้ความรู้นะอันนี้ก็ แต่สำหรับคริสเตียนศึกษาส่วนใหญ่ก็จะในเรื่องถ่ายทอดความรู้ส่วนที่เขาเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงของเขาอันนั้นก็คือนอกชั้นเรียน เขาต้องเอาไปประยุกต์เองใช้เองนะครับ เรามาดูหน้า10นะครับบทบาทของครูเรื่องการสอน เรามาดูอันที่1ปรับบทเรียนและมอบหมายงานให้เหมาะสมกับวัยและความสามารถของนักเรียน อันนี้กระบวนการสอนเด็กเล็กจะสนใจสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง5นะเพราะฉะนั้นบทเรียนเราจะต้องมีกิจกรรมที่เด็กจะเห็นได้จะได้ยินจะจับต้องต่างๆเหล่านี้ ผู้ใหญ่และวัยรุ่นจะสนใจเรื่องเหตุผล มากกว่านะครับเรื่องของนามธรรม นะ เรื่องของ หลักข้อคิดต่างๆเหล่านี้นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องปรับกระบวนการสอนให้เหมาะสมกับวัย ข้อ2เลือกบทเรียนที่เกี่ยวโยงกับสภาพแวดล้อม และความต้องการของนักเรียน อันนี้ก็ ฝากไว้นะครับความต้องการของนักเรียนนะ มันคืออะไรสำหรับคนที่จัดหลักสูตรเขาก็คิดอย่างนี้ เช่น คนไทย ที่มาเชื่อพระเยซู ไม่มีความรู้เรื่องพระเจ้ามาก่อนเลย ถ้าเรื่องพระพุทธเจ้าก็พอจะรู้นะแต่เรื่องพระเยซูคริสต์เจ้าไม่รู้นะครับบอกให้สวดมนต์พอจะรู้แต่บอกอธิษฐานไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็เกี่ยวโยงกับ background ตรงนี้แล้วมาสู่เรื่องใหม่ในทันทีเลยเขาจำเป็นต้องได้รับการวางพื้นฐานความเข้าใจเบื้องต้นก่อนจะรับบัพติศมาในน้ำนะเพราะฉะนั้นเราจึงจัดหลักสูตรสอน ชั้นผู้เชื่อใหม่เพื่อเตรียมเขาปรับความคิดความเข้าใจ basic พื้นฐานแล้วก็เช็คความเชื่อเขาให้ชัดเจนแล้วจึงรับบัพติศมาในน้ำหลังจากนั้นก็สอนบทเรียนชัยชนะก็เหมือนกันออกแบบเพื่ออะไรเพื่อให้รู้จักศัตรูมารอุปสรรคปัญหาที่เขาจะเจอการล่อลวงการทดลองเขาจะปกป้องตัวเองยังไงต่อสู้ยังไงพึ่งพาพระเจ้าพวกเหล่านี้คือ สิ่งที่เราคิดว่าเป็นความต้องการของผู้เชื่อใหม่ ที่เขาเข้ามาแล้วเขาต้องการอะไรเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจในพระคำพระเจ้าถึงระดับหนึ่งเราสร้างหลักสูตรขึ้นมาเองได้นะครับ เราเขียนขึ้นมาเองได้โดยดูอะไรครับดูความต้องการของนักเรียนดูความต้องการของสมาชิกนะ สมาชิกต้องการอะไรนะ เช่นบทเรียนเรื่องครอบครัวบทเรียนเรื่องการให้คำปรึกษาก่อนแต่งงานบทเรียนเรื่องการเลือกคู่ครองบทเรียนเรื่อง บำบัดภายในแล้วก็การปลดปล่อยบทเรียนนี้เกิดจากอะไรเกิดจากปัญหาของ คนมาเชื่อพระเจ้า background เขามีบาดแผลเยอะแยะในชีวิตมีปัญหามากมายถ่วงเขาอยู่และหลายคนก็ไปเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์เรื่องวิญญาณต่างๆจะปลดปล่อยให้เขาหลุดเป็นอิสระยังไงพวกเหล่านี้คือบทเรียนที่จัดขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อตอบสนองความต้องการ ของผู้ที่มาเชื่อเพื่อช่วยให้เขาเจริญเติบโตขึ้น นะแล้วก็ยังมีอื่นๆอีกนะครับที่เราจะสอนเช่นหลักการเรื่องการนมัสการพระเจ้าในการเฝ้าเดี่ยวการอ่านพระคัมภีร์การตีความหมายพระคัมภีร์ให้เขาอ่านและตีความหมายยังไงเข้าใจยังไงพวกเหล่านี้คือจุดที่ เราต้องสอนนะครับเราต้องมีหลักสูตรเราต้องมีการถ่ายทอดเพื่อตอบสนองความต้องการแล้วก็นักเรียนนะครับถ้าเราสอนเขาในตรงกับที่เขาต้องการเนี่ยอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะกระตุ้นความสนใจเขาด้วย เขากำลัง ต้องการนี้พอดีเขากำลังเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเขาเป็นเรื่องที่เขากำลังเจออยู่พอดีแล้วก็เราสอนบทเรียนนี่โอ้เขาสนใจมาก นะครับ จากบทเรียนเรื่องเลือกคู่ครองอะไรได้เรื่องทุกทีนะครับหนุ่มสาวจะมาเต็มห้องนะครับ เพราะว่าเขาสนใจเรื่องนี้นะ มันอยู่ในความสนใจเขานะครับเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็ต้อง ดูนะครับสิ่งแวดล้อมข้อ3พิจารณาบทเรียนที่จะสอนอย่างรอบคอบหาจุดที่สัมพันธ์กับชีวิตนักเรียนให้ได้ แต่ส่วนใหญ่เราก็มักจะจำกัดด้วยบทเรียนไงหลักสูตร ไอเรื่องที่เราต้องการจริงๆนักเรียนต้องการจริงไม่มีหลักสูตร ไอ้ที่เรามีหลักสูตรก็นักเรียนก็ไม่ต้องการเพราะอะไรครับเพราะหลักสูตรที่เรามีอยู่เอามาจากเมืองนอกความต้องการของผู้เชื่อที่เมืองนอกกับเมืองไทย ไม่เหมือนกัน นะครับไม่เหมือนกันเพราะเราต้องมาถึงวาระที่จะต้องคิดนะครับแล้วก็เขียนหลักสูตรหรือจดจ่อกับการสร้างหลักสูตรที่มันจะมาเป็นคำตอบให้กับ ชีวิตของผู้เชื่อ ในกรุงเทพ ปีคศ 2017 ต่อ 18 นะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วต่อไปเรื่อยๆก็ นี่เป็นอะไรที่ท้าทายนะครับข้อ 4 คือสร้างความตื่นเต้นให้เกิดกับนักเรียนนะด้วยคำถามหรือประโยคที่ชวนคิด เพราะฉะนั้นเวลาเราเตรียมบทเรียนเนี่ยเราต้องคิดแล้วเราจะตั้งคำถามยังไง เพื่อที่จะจุดประกายความคิดเขาเพื่อจะให้เขาเนี่ย สนใจกระตุ้นความสนใจและให้เขาเนี่ยต้องคิดโดยใช้เนื้อหาในบทเรียนนี้ คำถามที่ต้องใช้เนื้อหาในบทเรียน ควรจะเป็นคำถามที่ตั้งขึ้นมาก่อนก็ได้และให้เขาคิดแต่ยังไม่ตอบแล้วก็สอนไป พอสอนจบเอาคำถามนั้นมาตั้งอีกทีหนึ่ง แล้วถ้าเขาตอบได้แสดงว่าโอเคใช้ได้บทเรียนนี้บรรลุวัตถุประสงค์ ก่อนฟังคำอธิบายเขาตอบคำถามนี้ไม่ได้พอฟังเสร็จเขาตอบได้ ก็แสดงว่าเขาเก็ตละเขาเข้าใจนะอันนี้ก็ ข้อ5ทำตัวเป็นเหมือนนักเรียนคนหนึ่งที่กำลังร่วมเรียนร่วมแสวงหาคำตอบ คือเราต้องพยายามปรับให้เข้ากับนักเรียนไงอย่างที่บอกนะครับเราต้องเป็นไกด์ที่อยู่ท่ามกลางนักท่องเที่ยว ไม่ใช่เป็นไกด์อยู่หอคอยงาช้างนะแล้วก็สั่งการนักท่องเที่ยวที่อยู่ข้างล่างไม่ใช่เราต้องเดินไปท่ามกลางพวกเขาไปด้วยกันและนี่คือท่าทีของพระเยซูพระองค์อยู่ท่ามกลางสาวกไปด้วยกันกินด้วยกันคุยสอนนะอธิบายต่างๆเหล่านี้ก็เรียนรู้ไปด้วยกันโตไปด้วยกันนะครับ ข้อ6ครูต้องอดทน อดทนอะไรครับอดทนที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้มีโอกาสตอบนะครับตอบคำถาม นะให้นักเรียนได้พูด อย่าพูดแทนเขาทั้งหมดนะครับต้องให้เวลาแก่เขาในการพูดอันนี้ยอมเสียเวลานิดนึงนะครับตั้งคำถามและให้เขาได้คิด ครูบางคนใจร้อนนะครับกลัวเสียเวลาตอบไปเลยนะ ถามเองตอบเองถามเองตอบเอง นักเรียนยังไม่ทันคิดเลยครูตอบมาแล้วนะมันก็ไม่ effective ไม่มีประสิทธิภาพนะเท่าที่ควรดังนั้นอันนี้ข้อ6คือต้องอดทนหน่อยรอหน่อย ให้เขาได้ใช้ความคิด นะสมองเขาคิด ข้อ7งานที่มอบให้นักเรียนทำเนี่ยต้องเป็นงานที่สร้างความสนใจก่อให้เกิดความอยากรู้อยากเห็นคือกระตุ้นนะครับ ให้เขาสนใจนะ ศึกษาข้อมูลเอาที่ไปดูที่ไปเปิดแผนที่ดูเมืองนี้อยู่ที่ไหนเอาไปทีเดียวเนี่ย ไปดูซิว่าคนนี้มีลูกกี่คนนะไปเรียงลำดับตั้งแต่อับราฮัมถึงโยเซฟเนี่ยโยงกันยังไงบ้างนะครับมีลูกกี่คนเนี่ยโอ้สนุกนะครับ ไปทำกันนะ อันนี้คล้ายๆกับเนี่ยกระตุ้นให้เขาอยากรู้อยากเห็นให้เขาได้โยงแล้วก็ให้เขาได้ศึกษาอ่านจากพระคัมภีร์แล้วก็หาข้อมูลมานะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกถ้าเขาได้ลงมือทำเองเขาจะจำไม่ลืมแต่ถ้าเราบอกเขาไปแป๊บเดียวเขาก็ลืมแล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้ ค้นหาด้วยตัวเขาเองนะครับ แล้วก็ข้อ8สังเกตนักเรียนแต่ละคนด้วยขณะที่สอนอย่าปล่อยให้เขาใจลอย นะถ้าเขาใจลอยทำไง เรียกชื่อโอ้รับรองนะฮะเรียกชื่อนี่นะฮะใจกลับมาเลยนะฮะที่ลอยอยู่เนี่ยนะเรียกชื่อเพราะชื่อเนี่ยมีพลังมาก มีพลังจริงๆนะเดินเดินอยู่ไหนได้ยิน บางทีเขาเรียกคนอื่นแต่ชื่อตรงกับเราเนี่ยเป็นไง เพราะบางคนชื่อโหลนะครับนะ ชื่อ สมศรีอย่างเงี้ยนะจะมีคนชื่อสมศรีเยอะนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะหันไปเลยนะครับคิดว่าเรียกเราไม่ใช่เรียกอีกคนหนึ่งนะเพราะชื่อนี่มีพลังมากนะครับใช้ จำชื่อนักเรียนให้ได้นะทุกคนนะ ข้อ9ให้ถือว่าการกระตุ้นนักเรียนให้กล้าคิดกล้าถามเป็นงานหลักของครู กล้าคิดกล้าถามเพราะฉะนั้นหนุนใจชมเขาให้กำลังใจเขาเขาตอบผิดก็ยังชมเขาให้กำลังใจเขาชมอะไรชมที่เขากล้าถามชมที่เขากล้าตอบ นะอย่าไป ฉีกหน้าเขาอย่าไปทำให้เขากลัวนะ ข้อ 10 ครูต้องควบคุมตัวเองไม่พูดทุกอย่างที่รู้ให้นักเรียนฟังนี่ เราไม่ได้ไปที่นั่นเพื่อจะแสดงภูมิปัญญาของเราว่าล้ำเลิศขนาดไหนไม่ใช่ครับนะ เราต้อง กระตุ้นให้นักเรียนรู้จักคิดแล้วก็ไปค้นหาเพิ่มเติมได้นะครับ ข้อ 11 ให้เวลานักเรียนคิดอย่างเพียงพอกระตุ้นให้พวกเขาถาม นะกระตุ้นให้พวกเขาถามมีคำถามอะไรไหมนะครับโอเคจุดนั้นจุดนี้ อยากจะถามอะไรหรือเปล่าเนี่ยสงสัยตรงนั้นตรงนี้ไหมเนี่ยกระตุ้นเขาให้เขาคิดให้เขา อยากจะรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ12เมื่อถามคำถามแล้วครูอย่าตอบในทันทีรอให้นักเรียนรวบรวมความคิดอย่างเพียงพอนะแล้วก็อาจจะให้นักเรียนคนอื่นได้ตอบนะครับช่วยกันตอบเพื่อจะ เร้าความคิดกระตุ้นความคิดนักเรียนนะครับให้ใช้ความคิดนะ มากขึ้นนะ แล้วก็ อาจจะมีการตั้งคำถามใหม่ๆเพิ่มเติมจากคำถามเดิมนะเพื่อจะคิดให้มากขึ้นนะ มันก็สนุกนะครับการเรียนก็จะสนุกมันจะมีเขาเรียกอะไรนะการสื่อสาร2ทาง3ทางนะครับเชื่อมโยงกันบ้าง แต่ในชั้นเรียนไม่ใช่มีแบบนี้ตลอดเวลามันจะมีเป็นระยะระยะมันจะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศและทำให้การสอนน่าสนใจนะ มันไม่ใช่แบบเดียวจำเจตลอดทั้งชั่วโมงมันจะมี การสื่อสารเปลี่ยนไปด้วย13สอนนักเรียนรู้จักตั้งคำถามที่ต้องคิดเช่นใครอะไรที่ไหนอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อไหร่อย่างไร นะทำไม ก็ ให้นักเรียนรู้จักคิดพวกนี้ไม่ใช่ครูเท่านั้นครูไปศึกษาแต่ครูก็บอกว่านักเรียนต้องคิดตามด้วยนะเวลาเราอ่านเนี่ย เราอ่านแล้วเราจะต้องถามคำถามเหล่านี้ เป็นการฝึกให้นักเรียนเนี่ยอยากรู้ อยากรู้นะอยากรู้อยากเห็นอยากจะได้ข้อมูล ในกฎข้อนี้นะครับมีข้อผิดพลาด คือครูมักจะพูดคำนี้เราอย่าพูดนะครับครูพูดเรื่องนี้ไปหลายครั้งแล้วทำไมยังไม่เข้าใจอีก ครับ คือครูต้องเข้าใจว่าความรู้เกิดจากความคิดนะไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าได้ฟังคำบอกเล่าเท่านั้น นะบางทีเรา พูดให้เขาฟังแต่เขาไม่ได้คิดตามไงเขาก็เลยไม่เข้าใจนะไม่ได้จำเพราะฉะนั้นอย่าไปใช้คำนี้นะครับ ข้อ2ครูมักบ่นว่านักเรียนจำอะไรไม่ได้ทั้งที่นักเรียนไม่เคยรับรู้เรื่องนี้มาก่อน นะฉะนั้นอย่าไปคิดว่านักเรียนรู้แล้วเข้าใจแล้วต้องอธิบายต้องบอก ครูบางคนบอกโอ้แค่นี้เธอก็ไม่รู้เลยหรือนะ วงเล็บทำไมเธอโง่อย่างนี้นะฮะแต่ไม่ได้พูดออกมานะฮะ แต่มันสื่อว่าเนี่ยมันก็เลยทำให้นะบรรยากาศไม่ดี ข้อ3ครูรีบร้อนเกินไปในการสอน แล้วก็ใช้การสอนแบบพูดตามหนังสือนะครับเมื่อถามคำถามก็ไม่ให้เวลานักเรียนในการคิด เพื่อจะตอบความรีบร้อนเนี่ยทำให้การสอนขาดความสมบูรณ์เห็นไหมอันนี้อย่ารีบร้อนเกินไปนะครับให้เวลาในการสอนในการถามในการตอบในการคุยกันนะครับ คือเราต้องเข้าใจว่าการสอนพระคัมภีร์เนี่ยเป็นการสอนเพื่อการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง นะการปฏิบัติตัวที่เหมาะสมการปลูกฝังความเชื่อและสติปัญญาฝ่ายวิญญาณ ดังนั้น คำสอนวิธีการสอนเนี่ยต้องรอบคอบนะและก็เหมาะสมที่จะนำไปสู่การนำไปใช้ในชีวิตได้จริงๆนะอันนี้ก็ สอนไม่เยอะแต่สอนและเข้าใจชัดเจนและเอาไปใช้ได้ดีกว่าสอนเยอะๆไม่เข้าใจนะเอาไปใช้ไม่ได้ มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้ นั่นคือกฎข้อที่5กฎของการ กระบวนการสอน